สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปนะครับผมมีแนะนำรอกที่ผมใช้ในคลิปตัวนี้คือเจ้า Aldebaran MG7 เทพตีเหยื่อเบาในตำนานตัวนี้นะครับซึ่งแต่งฟ้าสวยสุดๆสุดทุกจุดแล้วเราเปิดให้ลุ้นกันด้วยนะครับรอกตัวนี้รวมของแต่งแล้วเฉียดหมื่นแน่นอนวันนี้ผมต้องการเบอร์ละ100บาทเท่านั้นแค่100บาทเท่านั้นก็มาลุ้นเป็นเจ้าของได้แล้วจอง5เบอร์ลดเหลือ450ด้วยใครอยากลุ้นไม่ยากครับนี่เลยเฟซจิรายุบัวนวล add มาติดตามมาติดดามมาแล้วมาจองเบอร์กันที่โพสต์นี้นะครับ ตัวอื่นก็เปิดอีกหลายตัวนะครับก็มาเลื่อนดูกันนะครับฝากไว้ด้วย Aldebaran MG7 สวยๆแต่งฟ้าโคตรหล่อของครบแบบนี้ของแต่งยาวๆแบบนี้เบอร์ละ100เท่านั้นลุ้นกันเฟซจิรายุบัวนวลบายสวัสดีครับผม มายามเย็นอีกแล้วออกไปตกปลากัน วันนี้มีนี่ Aldebaran MG7 แต่งเต็ม แต่งฟ้าเต็มๆไป test กันกับหมายข้างทางอีกแล้วนะจ๊ะตีเหยื่อเบาดีไหมกับ 7K ไปรอติดตามกัน ครับท่านผู้ชม นี่ออกมาแล้ว ยังไม่ตั้งกล้องแต้มแรกมาแล้วนี่ 7K มีขายนะ มาสุดยอดได้ปลาแล้วเดี๋ยวลุยต่อถือว่าเริ่มต้นได้ดีครับเพราะว่าตัวแรกไม่หลุด ไป ครับท่านผู้ชมมาหมายแรกเป็นทุ่งนา เดี๋ยวมาลองกันมา เอา อยู่ได้ไงวะ คายก่อนเนาะ โอ้โหใหญ่เนี่ยท่านผู้ชมแค่เราบี้ไปเลยอ่ะ มันน่าจะคายก่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันน่าจะคายก่อน เอา รถข้าวมาแล้ว มาตรงนี้อยากได้ น่าเสียดาย เกือบได้แต้มแรกแล้ว เฮ้ยมาแล้ว นี่เป็นตัวเล็ก แต่ลอกซีดีนะครับ ขนาดสายมันล้นนะเนี่ย อยู่แล้ว แต้มแรก นี่ปลานาตกเมื่อไหร่ รอกดีๆอ่ะดีๆมากชอบ อุ๊ย แหมตามมาจุ๊บ ตามมาจุ๊บจุ๊บ มันจะอยู่ใต้สาหร่ายธรรมดา นี่ถ้าเราตีตรงจังหวะที่มันขึ้นมาหายใจอย่างเงี้ยเนี่ยมาละ แต่มันก็ตัวเล็กอยู่ดีนะกัดไม่โดนขนาดส่งแล้วนะ กัดไม่โดนเบ็ด ปลาปีนี้ตัวเล็กจริงๆ ไม้หนึ่งไป ตรงนี้แหละเอา เห็นไหม ไปใช้ เป็นนาที่เกี่ยวไปแล้วนะ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าแต่ผมสังเกตว่าเห็นมีเบ็ดปักนะครับ อุ้ย มีตัวเล็กไล่อยู่ครับ โอ้ย อุ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ตัวใหญ่ด้วยเอาดิกัดดิ ไล่มาไม่กัดนะครับ
ช่องแคบแอฟริกา
ต้องแคบไปแอฟริกาเหรอจัดไป มันก็แคบไปนะ ไหนอะ อุ๊ย ว้ายไม่โดน ไปโดนรถเขา แสดงว่ามันมีตัวนั่นเองเราก็ต้องลงจากรถครับ ตอนนี้เราก็
เอ้ย
เอ้ยเฉยๆนะครับ เพราะว่าถ้ามีเบ็ดปัก มันก็มีโอกาสที่จะมีตัวนะครับเมื่อกี้มันกัดตรงช่องแคบแอฟริกานะครับ โอ้รอกตีไม่ต้องเอามือลาเลยครับท่านผู้ชมถือว่าตีดีมากอะนานี้โดนเกี่ยวไปแล้วปลายังน้อยกว่านาโน้นนะ มีตัวใหญ่ตามครับ ตัวเล็กไล่กัดแล้วตัวใหญ่ตาม หาโดนเบ็ดปักหักอีก
นู่นมันมาเครียดลุงอยู่นะ
โอ้น้ำมันตื้นหมดแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้ไม่ควรไปหวังแล้ว เขาเกี่ยวข้าวไปแล้วไง เดี๋ยวกัด ตัวน้อย ปลาปีนี้ไม่มีใหญ่เลยครับท่านผู้ชม อุ้ยตัวใหญ่ เอาดิ โอ้ไม่ไล่นะครับ เมื่อกี้เป็นคลื่นมาเลยยังงับอยู่แล้ว บ้าเอ้ยเสียดาย มีไหม ฉันว่ามีว่ะ อุ๊ยกัดเลยเหรอ มืดแล้วอ่ะ โอ้ ปลาอะไรครับน่ะ อ๋อ กัดอยู่เหมือนกันแฮะ อ๋อมุดอยู่ในป่า ใช้อะไรตกเหรอครับ อ๋อ เอาดิ เอาอีกสิ โดนไหม ไม่โดน โอ้ ตัวดี เอา นี่สองแต้มกัด 7K ไปตีต่อไม่รู้จะเห็นไหมครับมืดแล้ว ยุงเริ่มมา โอ้ยผมยอมแล้ว <laughs> ยุง ปลาก็มองไม่เห็นคนก็มองไม่เห็น ยุงตาดียังเลย ไปครับ แต้มที่3ครับแต่มันกัดมืดมากเลยกล้องก็ถ่ายไว้นะแต่ผมว่าไม่น่าเห็นหรอกนะครับ ตรงนี้เป็นทางน้ำไหลครับปลาเยอะมากนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาอีกแต่เช้านะวันนี้ก็ปิดคลิปเท่านี้ก่อนไป